โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาต่อกันที่ วิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราใช้งานเนี่ย เราใช้งานตามระยะไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีส่วนหลักๆ ที่เราต้องดูแลรักษานะครับ ส่วนแรกนะครับสำคัญมากจะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยอย่างที่บอกครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยที่เราเริ่มใช้เครื่องใหม่เนี่ยเราต้องเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นน้ำมันเครื่อง 4 จังหวะนะครับ 10W40 นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมไปปริมาณ 600 มิลลิลิตรนะครับ หรือว่า 0.6 ลิตรนะครับ เราเติมเสร็จนะครับ หลังจากใช้งาน 20 ชั่วโมงแรกนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายออกก่อนนะครับ มันจะเป็นระยะการ run-in ของเครื่องยนต์นะครับ และ ต่อไปทุกๆประมาณ 50 ชั่วโมงนะครับ ให้เปลี่ยนถ่ายหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็จะช่วยยืดระยะเวลาการใช้งานของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ใช้งาน smooth สตาร์ทติดง่ายนะครับ ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานเครื่องนะครับ แนะนำให้เช็ค ระดับน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ให้อยู่ภายใน 2 ขีดนี้นะครับ กรณีเช็คเนี่ยเราต้องเช็คก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนที่เครื่องเย็นอยู่นะครับ หลังจากน้ำมันเครื่องนะครับ จะมีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือจะเป็นตัวกรองอากาศนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวกรองอากาศนะครับ รุ่นLC เนี่ยออกแบบมาให้ทำความสะอาดง่ายมากนะครับ จะมีปุ่มล็อกฝาครอบกรองอยู่2ปุ่มนะครับ เราใช้นิ้วกดลงไปได้เลยนะครับ ใช้นิ้วกดลงไปนิดนึง แต่ถ้าใครมีไขควงมีอะไรก็ใช้กดได้นะครับ ทีละฝั่งนะครับ กดลงไปปุ๊บ จะสามารถถอดกรองอากาศออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีปั๊มลมก็ใช้ปั๊มลมเป่า แต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้แปรงนะครับ หรือเคาะบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ยิ่งทำบ่อยยิ่งดีนะครับ เพราะว่า อย่างที่เรียนไปครับทำง่ายแกะง่ายแล้วก็ประกอบคืนง่ายนะครับ ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ด้านล่างจะมีตัวล็อกอยู่3ตัวนะครับ กดเข้าไป นอกนั้นนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เราก็คอยทำความสะอาดนะครับ อย่าให้มีเศษหญ้าเกาะพวกนี้เยอะนะครับ เพราะว่าพวก ชุดเสื้อพวกนี้มันจะช่วยระบายความร้อนนะครับ ลมเป่าระบายความร้อนออก อย่าให้มีพวกเศษหญ้าเกาะเยอะนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับ ก็ ถ้าเราดูแลตามนี้ดีนะครับ เราก็จะใช้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย เครื่องยนต์เดินเรียบเดินรอบได้ปกตินะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของเครื่องยนต์เราก็จะใช้งานได้หลายปีนะครับ ก็ เดี๋ยวส่วนคลิปต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการดูแลรักษาส่วนอื่นๆของตัวรถนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ